นีน่าเนี่ยเป็นลูกครึ่งอะไร
เป็นลูกครึ่งอังกฤษค่ะ
อันนี้ใส่คอนแทคเลนส์ปะ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
อันนี้คือตาอะไรจริงๆอะ
ตาจริงเลย
ทุกอยากให้ดูในลูกตาน้องมาก
เกิดอะออกมาคือแบบอย่างนี้เลย
หนูเบิ่งลูกตาเข้ากล้องอะ ยากไหมแสดงหนังแสดงละครเนี่ย
ยากเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องเป็นหลายคนอะในแต่ละเรื่องเราต้องเป็นคนนี้อีกอะเราต้องเป็นคนนี้อีกแต่ก็สนุก
สมมุติอะคลาส acting คลาสเนี้ยหนูต้องสอนพี่ให้พี่แสดงเป็นอะไรก็ได้
พี่ทำท่านี้ พี่ก็แลบลิ้น ใช่แล้วก็
เคยโดนหลอกเรื่องอะไรเจ็บที่สุด
คนนี้เลย
คนนี้เหรอ
ใช่
เขาหลอกว่าอะไร
คือไปถ่ายละครด้วยกันใช่ไหมเขาไม่คุยกับเราเลย เป็นซีนที่แบบเขาแค่เดินขึ้นห้องไปอะแล้วซีนหนูคือต้องร้องไห้ต้องแบบต้องเศร้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาบอกเขาทำอารมณ์แต่เขาไม่คุยกับหนูเกือบทั้งซีนอะแต่จนหนูร้องไห้จริงอะพี่
ทีหลังเขาพูดกับเราตรงๆเลยเพราะเราร้องเก่งอยู่แล้ว3 2 1ฉากเรียกน้ำตา
มาในตอนสุดท้ายหัวใจ มันกำลังสลาย
หัวใจ เฮ้ย อนาคตเนี่ยเราอยากเดินทางนักแสดงตรงๆเลยไหม
อาจจะเลี้ยวไปเป็นนักร้องหน่อย
พูดขนาดนี้มันก็ต้องสักหนึ่ง
สักหนึ่งบทเพลง
สักหนึ่งมุกให้พี่หน่อย
ร้องอะไรดิ
ร้องเพลงให้พี่ฟังหน่อยสักท่อนหนึ่ง
Baby, take my hand. I want you to be my husband. 'Cause you're my Iron Man, and I love you 3000. Baby, take a chance, 'cause I want this to be something straight out of a Hollywood movie.
ได้ข่าวว่าติดตามโปโกโร่ด้วยเหรอ
ใช่หนูชอบพี่มากหนูว่าเลยคือหนูดูทุกอันชอบชอบชอบ
สุดยอดแล้วเราเมนทันไหมเนี่ยเขาชอบมาเมนทันกันในช่องพี่อ่ะ
อ๋อเมนทัน เดี๋ยวไปทำให้
โอ้โหต่อยเลย
ยาวไปจนครบล้านตัว